คุณพ่อคะคุณพ่อรู้สึกยังไงบ้างคะที่ วันนี้เป็นวันครบรอบของคุณพ่อ
ปีนี้เก่งแล้วไม่ร้องไห้มีแต่รอยยิ้มให้พ่อ
ถ้าร้องไห้คุณพ่อจะเสียใจ ลิเคยฝันถึงว่า พยาบาลที่โทรมาหาแม่แล้วแล้วแล้วพยาบาลเขาก็บอกว่า ปอฟื้นแล้ว แล้วลิก็แบบดีใจมาก อยากให้พ่อฟื้นเรื่องจริงๆเลย
วันนี้ครบรอบ หก ปีนะคะ ก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะ ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม แต่ว่าปีนี้ก็เหมือนเดิมเหมือนปีที่แล้ว ก็คือต้องแยกกับทำบุญกับคุณย่า คุณปู่คุณย่าที่บุรีรัมย์ค่ะ เพราะว่าด้วยเหตุ เอ่อ เราก็ห่วงเรื่องโควิด ด้วยก็เลยได้คุยกับคุณย่าเรียบร้อยแล้วว่า เอ่อ ปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีขอ ขอแยกกันทำบุญก่อน
สนุกค่ะ
สนุก สนุกตรงไหนคะ
เพราะว่า ลีได้ เพราะว่าลีจะได้ว่าคุณพ่อลีได้ ได้คุยกับคุณพ่อด้วย
คุยว่าไงบ้างคะ
คุยว่าวันนี้เป็นวันครบรอบของคุณพ่อ คุณพ่อ คุณพ่อคะคุณพ่อรู้สึกยังไงบ้างคะที่ วันนี้เป็นวันครบรอบของคุณพ่อ
อืม
แล้วคุณพ่อตอบมะลิไหมคะ
เงียบ
<laughs> เงียบ <laughs> ไม่เป็นไรแต่คุณพ่อก็รู้ อ่า แล้วปีนี้ไม่ร้องไห้เนาะ ปีนี้เก่งแล้วไม่ร้องไห้ มีแต่รอยยิ้มให้พ่อ คุณพ่อก็มีความสุขนะคะ ปีนี้ก็จากที่สังเกตเขาก็ เอ่อ ตอนที่ไหว้พระ ตอนที่จุดธูป เอ่อ ที่หน้า หน้ารูปพี่ปอนะคะ ไม่มี ไม่มีความโศกเศร้าแล้วค่ะ ก็ ก็บอกเขาตลอดว่าเวลาเขาคิดถึงพ่อหรือว่ารู้สึกว่าพ่ออยู่ตรงหน้าอย่างเงี้ย ก็อยากให้เขายิ้มมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่พ่อเห็นแล้วพ่อจะได้มีรอยยิ้มตามด้วย ปีนี้ก็เก่งมาก
เพราะว่าแม่บอกว่าถ้าร้องไห้คุณพ่อจะเสียใจ
บอกว่าช่วง ช่วงเวลานั้นน่ะที่เรากลัวมากที่สุดอะ เขาสามารถก้า ก้าวผ่านได้ละ อ่า แล้วทีนี้ก็ ก็คงจะ หลังจากนี้ก็คงจะดูแล ส่วนตรงเนี้ยตลอดไปอะแหละ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าความรู้สึกเนี้ยมันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าจะมาตอนไหนหรืออะไรยังไง คือสามารถมาได้ตลอดทุกช่วงเวลา แต่เราก็จะพยายามอยู่ใกล้เขาแล้วก็ให้กำลังใจเขาค่ะ
แล้วมะลิล่ะคะมีฝันถึงคุณพ่อบ้างไหมเอ่ย
มีค่ะ
ฝันว่ายังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ตั้งแต่ก่อนที่ลีห้าขวบ ลีเคยฝันถึงว่า พยาบาลเนี่ยโทรมาหาแม่แล้วแล้วแล้วพยาบาลเขาก็บอกว่า ปอฟื้นแล้ว
หึ <laughs> ไม่เคยเล่าให้แม่ฟังเลยอ่ะอ่ะต่อต่อ
แล้ว แล้ว แล้วแม่เนี่ยเขาก็เล่าให้หนูฟัง ว่าคุณพ่อฟื้นแล้ว แล้วลีก็แบบดีใจมากเลยทีเนี่ยก็แอบเอาโทรศัพท์แม่เนี่ย ไปโทรหาพ่อ แล้วแล้วหนูก็โทรหาแล้วหนูก็โทรหาพ่อว่าพ่อคะพ่อจะถึงหรือยังคะ แล้วคุณพ่อบอกว่าใกล้จะถึงแล้วค่ะ แล้วหนูก็แล้วเราก็คุยกันเพลินๆพ่อก็รถชน ตาย
อืมเอาต่อ
โอ้แล้วมะลิไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเลยเหรอคะ
เออ
โอ้แล้วตอนในฝันพอตอนที่รู้ว่าเอ้ยคุณพ่อกำลังจะมาหาแต่ว่าเอ้ยดันมาเกิดอุบัติเหตุตอนนั้นหนูร้องไห้ไหมในฝัน
ไม่ลีไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะเพราะว่าตอนที่เพราะว่าลีคุยกับพ่อเสร็จก่อนที่คุณพ่อจะโดนรถชน
อื
พอตื่นขึ้นมาก็ถึงรู้ว่าโอ้เป็นความฝัน
ม
แล้วแล้วลีก็ทำไมพ่อมานานจังเลย แล้วลีรอพ่อตั้งแต่ดึกเลย แล้วลีก็ นานจัง
อืมรอพ่อแล้วพ่อไม่มา
แต่ แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้เคยฝันถึงอีกเลยเหรอคะ
ไม่
อืมอยากฝันถึงคุณพ่ออีกไหม
บอกพ่อบอกพ่อ
อยากให้พ่อฟื้นเรื่องจริงๆเลย
อยากให้
อยากให้อะไรนะลูก
อยากให้พ่อฟื้นในความฝันของหนู
อ๋ออยากพ่อให้พ่อฟื้นจริงๆในความฝันของหนู